สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอรถยนต์ไฟฟ้า 2 แบรนด์ที่น่าจะเป็นคู่เปรียบเทียบอีกคู่หนึ่งณเวลานี้คือ BYD Dolphin Standard Range กับ NETA V2 Lite คือ ใครได้เปรียบเสียเปรียบกันตรงไหนไปติดตามกันได้เลยครับ มาดูที่สมรรถนะและระบบขับเคลื่อนครับ เจ้า BYD Dolphin Standard Range ได้ประเภทมอเตอร์ที่เหมือนกันรวมทั้งแรงม้าที่เท่ากันทั้งคู่คือ 94 แรงม้า แต่ BYD ได้แรงบิดที่เยอะกว่าพอสมควร ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าทั้งคู่ครับ มาดูที่แบตเตอรี่และการชาร์จครับ เจ้า BYD Dolphin Standard Range จากข้อมูลในตารางค่อนข้างได้เปรียบหลายข้อทั้งความจุที่มากกว่าระยะทางที่ได้วิ่งได้ไกลกว่าในการชาร์จเป็นครั้ง รวมทั้งการชาร์จแบบ DC ที่ชาร์จได้เร็วกว่าเจ้า NETA V2 Lite ระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยี BYD ให้ถุงลมนิรภัยมามากกว่า โดย NETA V ให้มาเฉพาะคู่หน้า ระบบเบรก ABS และเบรกมือไฟฟ้าให้มาเหมือนกันทั้งคู่ BYD ให้กล้องมองรอบคัน 360 องศา ส่วน NETA V ให้มาบางส่วนครับ ราคา BYD Dolphin Standard Range ราคาอยู่ที่ 569,900 บาท ส่วน NETA V2 Lite อยู่ที่ 549,000 บาท ราคา BYD จะแพงกว่า NETA V อยู่ประมาณ 29,000 บาท คงไม่สรุปว่าใครดีกันกว่านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ และความชอบของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ